สวัสดีวันจันทร์ มื้อนี้ กินไหมกินพิซซ่าไหมกันดั้ม นะ วันนี้วันจันทร์นะครับผมมันมีของออกใหม่เดี๋ยวร้านเขาจะส่งมาให้แต่คือว่ามันมีอยู่หลายแบบแล้วมี สามสิบ มิลลิเมตร มันมี full mechanic เฮ้ยไม่สนใจกันเลยนะแล้วก็มันก็มีเอ่อไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูแต่คือว่าเฮียได้มาแค่สองตัวเท่านั้นเองเพราะว่ามันคือกันดั้มแต่คือ สามสิบมิลลิเมตร เนี่ยมันแบบไม่ค่อย อูราคามันแพงนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้แล้วกัน ค่อยมา ว่ากันโอ้ยร้อนนะกันดั้ม กินยังกินยังกินไม่ได้ ดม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 นะโอเค แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็เออเราได้ผู้ว่าคนใหม่แล้วนะครับผม อ่าตอนนี้คือต้องมาดูว่าการเปลี่ยนแปลงของกทมมันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ก็น่าจะดีกว่าพวกเก่าๆนั่นเองนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันเดี๋ยว นี่ก็บ่ายโมงแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวมาดูของออกใหม่ว่ามีอะไรนะจ๊ะไป ขอกินก่อนพิซซ่า หมามอง เจอกันครับ แบ่งกันนะ โอเคปะ ให้กินแค่นี้ หมากินอาหารคนไม่ดีรู้ไหม โอเคไหม อร่อยไหม อร่อยไหม หมาอ้วน
A few moments later.
มาซื้อ ของเล่นให้กันดั้มนะครับมารับนี่ ของออกใหม่วันนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดูกันดีกว่าว่า มันมีอะไรบ้างเฮียซื้อมาสามชิ้นนะเออมันมีตัวแกะกันพาออกใหม่ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันละกันนะมาซื้อ ขนมซื้ออะไรเงี้ย ให้หมาอ้วนนะมันเหงา นะ ดีเหมือนกันมีร้านขายเนี่ยอยู่ใกล้ๆอยู่ในตึกพอดีนะไปดูกันดีกว่า ไปขึ้นไปข้างบน อ้าว สนุกไหม
A few moments later.
อ้าวมาแล้ว อ้าวอันนี้อะไรเนี่ยของมาส่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยว อะไรไม่ รีวิวไม่กันไม่ใช่นะเก็บก่อน นะขอเก็บก่อน ของขายไม่ค่อยสนใจแล้ว อ่ะอย่างนี้ดีกว่า มา ของมาส่งออกใหม่ วันนี้ มีอะไรบ้างนะให้ดู แต่จริงๆแล้วมันมีอย่างที่เฮียบอกไปมีสามสิบ มิลลิเมตร มีอะไรยังไงเนี่ยเยอะแยะเลย นี่ แล้วก็นี่นะ อ่ะดูอันแรกก่อนแล้วกันเป็นอ่าไอรอนบัตนะครับผม นี่ นะฮะก็ จริงๆแล้วไม่รู้จักหรอกร้านเขาก็บอกว่าเฮ้ย มันสวยดีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะเฮ้ยเออว่ะแม่งสวยจริงว่ะดูดิ เห็นป่ะมันเป็นสีแดงๆสีน้ำตาลสีเงินเงินสีอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้นะ หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่นะ ไซคลาสเซ อ่านชื่อผิดขออภัยอย่ามาดราม่ากูนะครับผมนะฮะนี่ครับผม คือเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันตอนรีวิวอ่ะนะฮะอันนี้ราคาห้าร้อยมั้ง นะเฮ้ยสีมันดูเท่ดีนี่เห็นไหม สีแดงแดงเลือดนกใช่ไหม แล้วก็น้ำตาลแล้วก็มีเทา เทาอ่อนเทาเข้มน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มแล้วก็มีสติกเกอร์มา เฮ้ยตัวนี้ดูดีตัวนี้ดูดีดูดิ นะ ดีไซน์หุ่นมันก็ในซีรีส์นี้มันก็จะประมาณนี้แหละครับผม นี่อย่างนี้นะ เอช จี High Grade นะครับผม Iron Butt นะฮะ นี่ นี่ ดูดีนะ นะถ้าใครชอบซีรีส์นี้ก็ต้องมีติดไว้สีมันแยกมาแล้วแบบสีนะสีออกเทาเข้มน้ำตาลอ่อน แดงแล้วก็น้ำแล้วก็เทาแล้วก็น้ำตาลเข้มนะ สีมันเนี่ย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 อย่างเงี้ยเนี่ยสีมันคือมันดูออกสีโทนทึบไปนิดนึงแต่คือว่าแยกสีออกมาเยอะเลยในราคาห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ บาทหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมนะ หมดไปหนึ่ง สองตัวนี้ออกมาใหม่ เหมือนกันนะครับผม ซี เอ ที เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ Rider Gundam นะครับ ตัวนี้เป็น Full Mechanical นะครับผม อ่าจะเป็นแบบ สเกลหนึ่งต่อร้อยอันนี้เป็นออกของออกใหม่นะครับเนี่ยของออกใหม่ทุกตัวของบันไดจะจะขึ้นจะเขียนว่าบันไดนัมโก้แล้วนะครับผมอันนี้อยู่ในภาค Seed นะแต่คือว่าตัวของมันเนี่ยหน้ากล่องเท่มากเลยนะฮะเพิ่งออกมาเลยอ่ะดูดิ หน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม เอ้ย เอ้ย option มันก็ดูดีเหมือนกันนะก็คือว่าดีไซน์เป็นไงดูดิ เท่นะมีลูกตุ้มด้วยมีอาวุธของมันนะ gimmick point ของมันก็จะมีแบบว่าเล่นเอาเอาอาวุธของมันมาเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับผมอาแกะให้ดูดีกว่านะประมาณนี้เอ้ย โอ้โห เป็นสีออกดำด้านนะครับผม นี่แล้วก็เป็นสีแดงชิ้นใหญ่เหมือนกันชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ นะฮะสติ๊กเกอร์มีนี่สติ๊กเกอร์ฟอยล์นะครับผมอ่ะ แล้วก็นี่ แผงนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเป็นหนึ่งต่อร้อยก็จริงแต่คือว่ามันไม่มีโครงในทั้งหมดมีมีโครงในเป็นบางส่วนนะครับผมราคาก็จะถูกมา แล้วก็เขาของมันนี่เห็นไหมเนี่ยนี่นี่อันนี้อาวุธของมันเนี่ย นี่แล้วก็มีคลิปมาเป็นแบบนี้ นะตาเป็นสีเขียวแบบนี้เขาเป็นสีเหลืองแบบนี้ นะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์ธรรมดามาให้ decal มาให้มาดีนะเยอะนะตัวนี้เอานี้ราคาประมาณพันกว่าบาทนะครับผมมี action base ของเอ่ออาวุธมันมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีโครงของในของในของมันที่มันเป็นสีออกเทาๆนะฮะ นี่ นี่จับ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 มีลวดสลิงมาให้ด้วยนะครับผมนะฮะนี่ครับหน้าตาของมันคู่มือการประกอบของมันเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนนกเหยี่ยวนะซึ่งไอตัวฟ้าๆเนี่ยเป็นเหมือน กรงเล็บของมันนะฮะเท่ๆเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของมันนะนี่เป็นแบบนี้มาเป็นแบบนี้ทั้งตัวเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เฟี้ยวง้อกระเพาะแมวเลยบอกตรงนี่ อ่ะเท่เหลือเกินเท่เหลือเกินอ่ะ ก็ลองดูนะครับผมในราคา หนึ่งพัน กว่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย มั้งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ไปถามกันดูร้านGUNPLAแถวบ้านคุณว่า เฮียจ๋ามีตัวนี้ไหมจ๊ะอะไรอย่างนี้นะฮะก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกตุ้มอาวุธของมันเนี่ยเนี่ยให้ดูแล้วเมื่อกี้นี้นะอ่ะ สีของมันก็จะเป็นสีแดงสีเหลืองสีม่วง สีดำนะ แล้วก็ออกมีสีฟ้าหน่อยก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็มี ของออกใหม่ของบันไดก็คือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อตัว ตัวแกะโมเดลตัวแกะตัวแกะกันพาเวลาเราประกอบกันพาไปแล้วเนี่ยแบบนี้เนี่ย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 อ่ะให้ดู นะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอ่ะเฮียตั้งให้ดูเราประกอบไปแล้วอย่างบางคนประกอบไปแล้วทำสีอ่ะบางทีจะแกะออกมันก็แกะไม่ได้หรือก่อนนั้นเนี้ยบางคนมันก็ไปซื้อใช้อาร์ตไนท์หรือไปใช้อะไรแต่คือว่านี่ออกมาใหม่นะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะนี่ นี่ของบันไดเลยนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใหม่หรือไม่ใหม่นะบันได Spirit Official ทูนะเฮียแกะให้ดูดีกว่านะครับผม มันเป็นเยี่ยงไร เอ๊ะแกะยากแกะเย็นซะเหลือเกินอ่ะ หน้าตาของมันเนี่ย คือเหมือนพัดเฮงเจียเลยนะโอ้ ประมาณนี้นะครับผม มันทำมาอะไรได้บ้างเอามางัดเอามาแกะนะ แล้วก็เอ่อ เนี่ย มันจะเป็นด้านแหลมๆมือตรงนี้มันทำมาให้จับง่ายๆตรงนี้แซะ แซะเข้าไปแล้วก็บิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแงะนะไอ้ตรงนี้มันก็จะมีรู มีรูมาให้นะครับผม แล้วก็เอาไว้ทำอะไรได้และตรงนี้เอาไว้ แทงในส่วนของหรือว่า เนี่ยมันเขียนมาบอกว่าอุปกรณ์ของมันเช่นพวกวัดรูหรือว่าแหย่เข้าไปในพวกของจอยของพวกแผง พี ซี พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือใส่แผง พี ซี บางทีเนี่ยมันใส่ไปในข้อเนี่ยมือเรามันใส่ไม่ได้แล้วก็เอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปแล้วก็จับยัดอะไรประมาณนี้นะคือมันก็ทำออกมาคิดไปได้ส่วนหนึ่งนะครับผมวิธีการแกะของมันเนี่ยก็คือว่า เนี่ย กดเข้าไปแล้วก็บิด นะด้านปลายมันจะเป็น แบบนี้นะครับร้านกันพลาใกล้บ้านคุณมีอยู่แล้วครับอันละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมสำหรับเจ้าตัวงัดแผงโมเดลหรือแผงกันพาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไปลองดูไปถามกันก็คือว่ากันพาวันนี้ออกมาประมาณนี้แต่คือว่าเฮียก็ได้มาแค่นี้เพราะว่าไอ้ตัวอื่นๆเฮียก็ไม่ได้ค่อยได้อินอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็เลยเป็นแบบมีกันพานะ นี่ก็มีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้นะครับผม แล้วก็มีอันนี้นะฮะ ของออกใหม่วันนี้จ้าถ้าใครชอบก็ไปลองดูกันนะจ๊ะนะประมาณนี้ประมาณนี้ไปโอเค Vlog Daily วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะเจอกันพรุ่งนี้นะแต่ช่วงนี้เฮียก็ กำลังต่อไอตัว เอ็กเซีย อยู่นะไปแล้วจ้ะวันนี้บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ